กลางป่าเขตชายแดนสุนัขมนุษย์ รินหมาชิวาว่าตัวจิ๋วแต่หัวใจเท่าภูเขากำลังลาดตระเวนอยู่บนเนินเขาอย่างเงียบเชียบ หูตั้งตาไว สายตาคมภายใต้แว่นดำ ในคืนนั้นเอง รินลอบเข้าฐานทัพมนุษย์เพื่อขโมยแผนที่ลับ และได้พบภาพฮุนเซนกำลังสอนทหารมนุษย์เต้นติ๊กต็อกเพื่อปลุกพลังมวลชน รินบุกเข้าไปในใจกลางเมืองพนมเปญเพื่อหยุดการแพร่ขยายของคลื่นพลังขอทาน ในมือของรินคือ เอ็ม สิบหก แต่ในใจคือความยุติธรรม จู่ๆ เขาก็ถูกล้อมด้วยกองทัพขอทานเต้นชัฟเฟิลพร้อมเสียงเพลงเร้าใจจากลำโพงพลังคลื่นเสียงความถี่ต่ำ ท่านฮุนเซนบอกว่า พลังขอทานคือพลังที่แท้จริง ทหารแดนซ์ตะโกน รินไม่ได้หวั่น เขากระโดดสองชั้นกลางอากาศ หมุนตัวหลบ แล้วสาดกระสุนยิงเป็นจังหวะสี่ทับสี่ จังหวะนี้มันต้องตอบด้วย combat รินตะโกน แม้จะกำราบลูกสมุนได้ แต่รินก็ได้รับบาดเจ็บจากขวดน้ำดื่มฟรี ที่บินเข้าใส่หน้าจนแว่นร้าว ก่อนจะหลบหนีไปพร้อมกับเบาะแสใหม่